ประมาณ หก เดือนนะคะ เราจะเริ่มเห็นผลลัพธ์ สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องการฟังนะคะ ฟังเท่าไหร่ก็ฟังไม่ออก ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงนะคะ คลิปนี้ขวัญมาแชร์เทคนิคที่ขวัญใช้และได้ผลกับตัวเองให้กับเพื่อนๆกันค่ะ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาช่อง French with Khwan ครั้งแรกนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเนาะ จะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันเลยค่ะสำหรับแรกขอเล่านิดนึงนะคะ สมัยที่ขวัญเรียนภาษาฝรั่งเศสใหม่ๆเนี่ย ขวัญมีปัญหาเรื่องการฟังนะคะ พอสมควรเลยนะคะ คือหูเนี่ยมีปัญหาเยอะมากนะคะ คือฟังเท่าไหร่ก็ฟังไม่ออกนะคะ ขวัญเข้าใจเลยเวลาเพื่อนๆที่แบบมาเม้นถามนะคะว่าทำยังไงดีฟังไม่ออกอะไรอย่างเงี้ย อันดับแรกเลยนะคะขวัญอยากจะแชร์อย่างนี้นะคะ ว่าเราเลิกที่จะบ่นนะคะบ่นตัวเองว่าทำไมฟังไม่ออกฉันโง่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือเราจะไม่บ่นละนะคะ เราจะไปลงมือทำกัน ว่าทำยังไงให้เราฟังออกนะคะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเรียนภาษาฝรั่งเศสนะคะเรียกว่า zéro เลยนะคะทำมือแบบนี้แปลว่า zéro ในภาษาฝรั่งเศสนะคะ เพราะฉะนั้นขวัญอยากให้คุณไปเริ่มที่การอ่านออกเสียงพวกพยัญชนะต่างๆ R B C D นะคะ รวมถึงการสะกดคำนะคะ สระผสม อะไรแบบนี้ที่เป็นพื้นฐานนะคะ ให้เราไปฝึกให้ให้แม่นก่อน ซึ่งเนื้อหาพวกนี้นะคะ ครูที่สอนภาษาฝรั่งเศสของเรานะคะ เขาจะสอนอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ครูมีแบบฝึกหัดอะไรมาเนี่ย อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปฝึกแบบฝึกหัดที่ครูให้มาด้วยนะคะ คือทุกคนอาจจะงงว่าทำไมถึงไปเริ่มต้นที่ตรงจุดนี้นะคะ คือขวัญต้องบอกก่อนนะว่าปัญหาที่ทำให้เราฟังไม่ออกนะคะ มาจากการที่เราอ่านออกเสียงไม่ถูกหรือพูดไม่ถูกนั่นเองนะคะ ถ้าเราอ่านออกเสียงผิดนะคะ เราไปฟังกี่รอบกี่รอบเราก็ฟังไม่ออก เพราะเราไม่รู้ว่าเขาพูดถึงอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นให้มาเริ่มที่การสะกดคำเริ่มมาที่การอ่านออกเสียงพื้นฐานให้รู้เรื่องก่อนนะคะ ขั้นตอนที่สองนะคะ ให้เรามีคำศัพท์ในหัวเราเนี่ยอย่างน้อยๆสักหนึ่งร้อยคำนะคะ ก่อนที่จะไปฝึกในขั้นถัดไปนะคะ คือไม่ได้รู้เฉพาะความหมายนะคะ แต่ให้รู้ด้วยว่าแต่ละคำเนี่ยอ่านออกเสียงยังไงนะคะ เป็นศัพท์พื้นฐานที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ในช่องของขวัญก็เคยแชร์ไว้ด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็เออถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากให้ฟังเจ้าของภาษาเพิ่มด้วยนะคะ จะได้เออคุ้นชินกับสำเนียงนะคะ ขั้นตอนถัดมานะคะ พอเรารู้คำศัพท์พื้นฐานและรู้แต่ละคำอ่านออกเสียงยังไงแล้ว ให้เราหาคลิปนะคะ คลิปหรือไฟล์เสียงก็ได้สั้นๆนะคะ ห้านาที สิบ นาที ไม่ควรเกิน สิบห้า นาที เพราะว่ามันนานไป มันจะทำให้เราท้อ แล้วก็คนเริ่มต้นพอมันฟังไม่ออกอ่ะ มันฟังไปนานๆ มัน มันก็จะ มันก็จะเหนื่อยนะคะ และควรเป็นคลิปหรือไฟล์เสียงที่มีสคริปต์ สคริปต์นะคะ ก็คือบทพูดต่างๆเนี่ย เพราะว่าเวลาเราฟังเราจะได้รู้ว่าเขาพูดว่าอะไรนะคะ สคริปต์หรือว่าจะเป็น sous-titre ก็ได้นะคะ พวกคลิปสั้นๆอย่างเงี้ยอาจจะหาใน YouTube ก็ได้นะคะ search ไปว่าเอ่อ dialogue A un นะคะ dictée A un หรือเป็นหนังสือที่เป็นหนังสือบทเรียนนะคะที่เราเอ่อใช้ในการฝึกฟังตามที่เขาขายในร้านขายหนังสืออะค่ะมันจะมีซีดีใช่ไหมคะแล้วก็เอ่อมีสคริปต์มาด้วยนะคะถ้าใครสนใจนะคะพวกเอ่อนิทงนิทานเนี่ยขวัญมีแชร์ลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะเพื่อถ้าแบบไม่อยากแบบฟังอะไรที่มันน่าเบื่ออย่างเงี้ยอยากฟังนิทานเพลินๆนะคะเป็นนิทานอีสปอะไรอย่างเงี้ยหนูน้อยหมวกแดงซินเดอเรลล่านะคะมีเหมือนกันเป็นลิงก์อยู่ด้านล่างนะคะเพื่อนๆไปเปิดฟังได้ข้อดีของเว็บไซต์นี้ก็คือว่าเขามีสคริปต์ให้ด้วยแล้วก็คนพูดเนี่ยเขาพูดช้ามากนะคะพูดค่อนข้างช้าออกเสียงชัดแล้วก็มีคำแปลแต่ว่าแปลเป็นภาษาอังกฤษนะคะเพราะฉะนั้นมันก็พอรู้ได้สำหรับใครที่พอได้ภาษาอังกฤษก็จะช่วยได้เยอะเลยนะคะ พอเราได้สคริปต์มาเรียบร้อยแล้วนะคะวิธีการฝึกนะคะก็คือว่าให้เราเปิดไฟล์เสียงของเรานะคะหรือเปิดคลิปของเราเนี่ยควบคู่ไปกับการดูสคริปต์นะคะเพื่อเราจะได้รู้ว่าคำนี้เขาอ่านออกเสียงยังไงนะคะแล้วก็เออถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะศึกษาคำศัพท์เพิ่มเติมไปด้วยก็ได้นะคะคือให้เราฝึกหลายๆทักษะพร้อมกันไปเลยก็จะได้ยิ่งดีนะคะก็ได้รู้คำศัพท์ไปในตัว แล้วพอเราฟังเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมา ให้เรากดฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะทีนี้เอากระดาษปากกามานะคะฟังว่าเขาพูดว่าอะไรนะคะกดหยุดทีละช่วงก็ได้ค่ะทีละประโยคทีละประโยคก็ได้โอเคเราฟังประโยคนี้มาลองเขียนดูซินะคะเป็นการฝึกเขียนไปในตัวด้วยนะคะแล้วก็เรียนรู้การเขียนคำศัพท์ด้วยนะคะถ้าเราเขียนไม่ถูกเนี่ยเราก็ไปตรวจเทียบกับสคริปต์ต้นฉบับนะคะว่าเขาพูดคำไหน และระหว่างนั้นนะคะให้เราฝึกทักษะพูดไปในตัวด้วยคือขวัญอยากให้เพื่อนๆฝึกหลายๆทักษะพร้อมกันไปเลยเพราะว่าทักษะการฟังแล้วก็ทักษะการพูดมันเป็นทักษะที่มันเชื่อมกันนะคะ คือคือเราไม่สามารถที่จะพูดได้ดีได้ถ้าเราฟังไม่มากพอนะคะแล้วถ้าเราอ่านออกเสียงไม่ถูกนะคะเราก็จะฟังไม่ถูกด้วยเหมือนกันนะคะก็ให้เอาเอ่อตัวบทพูดบทสคริปต์มานะคะแล้วลองพูดด้วยเสียงของตัวเองอัดเสียงด้วยโทรศัพท์เนี้ย อัดเสียงอ่านนะคะของเราแล้วลองดูว่าเราเนี่ยอ่านออกเสียงเหมือนกับเจ้าของภาษาไหมเหมือนกับคลิปต้นฉบับไหมนะคะก็เป็นการฝึกสองแบบเลยคือได้ทั้งการฟังแล้วก็ได้การพูดไปในตัวเลยนะคะ ให้เพื่อนๆฝึกขั้นตอนเนี้ยประมาณสักเดือนสองเดือนเป็นอย่างน้อยเนาะให้เราชินก่อนนะคะถึงจุดนี้แล้วเนี่ยเราจะเริ่มฟังออกสักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ละนะคะ ทีนี้ให้เราขยับขั้นต่อไปของเรานะคะทีนี้เราขวัญก็ไม่ได้บอกว่าเพื่อนๆจะต้องมานั่งจดนั่งถอดทีละคำไปตลอดชีวิตนะของการเรียนภาษาฝรั่งเศสนะคะไม่ใช่นะคะพอเราเริ่มได้ระดับหนึ่งแล้วเนาะเราพอฟังออกสัก ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ละ ทีนี้เรามาสร้างสภาวะแวดล้อมของเราให้เป็นภาษาฝรั่งเศสกันคำว่าสร้างสภาวะแวดล้อมเป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะก็คือการที่เรา ฟังนะคะ อ่าน เห็นตลอดเวลาเป็นภาษาฝรั่งเศส อย่างเรื่องการฟังนะคะ เราสามารถฝึกฟังได้ทั้งวันเลยนะคะ เริ่มแต่ตื่นนอนมาอาบน้ำก็เปิดฟังได้ ทำกับข้าว ล้างจาน แต่งหน้านะคะ นั่งรถไปทำงานหรือไปเรียนนะคะ หรือระหว่างรถติดอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าจะฟังอะไร ก็ฟังไฟล์ภาษาฝรั่งเศสของเรานี่แหละค่ะ คือเน้นว่าฟังในสิ่งที่ตัวเองชอบนะคะ ถ้าคุณชอบเรื่องอาหาร คุณไปตามช่องยูทูบเบอร์ที่เขาสอนทำอาหาร ถ้าคุณชอบเอ่อ vlog ท่องเที่ยวอย่างเงี้ย ก็ไปฟังยูทูบเบอร์ที่เป็นคนฝรั่งเศสนะคะ ที่เขาพาเที่ยว ถ้าคุณชอบอะไรอีกอะ เอ่อ ชอบเรื่องการพัฒนาตัวเองอย่างเงี้ย ก็ไปฟังช่องที่เขาสอนพัฒนาตัวเอง แต่เป็นภาษาฝรั่งเศส TED Talk ภาษาฝรั่งเศส หรือพอดแคสต์นะคะ พอดแคสต์ที่ขวัญแนะนำนะคะ ที่ฟังง่ายๆเลยก็อย่างเช่นช่อง Français Authentique นะคะ Inner French อย่างเงี้ย เขามีพอดแคสต์แล้วเขาก็มีสคริปต์ให้ด้วย ถ้าอยากจะไปดูอีกก็ไปดูได้นะคะว่าเขาพูดคำนี้ว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ย แต่หลักๆเลยนะคะ ไม่ต้องไปซีเรียสว่าเราฟังออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมนะคะ แค่ฟังออกคร่าวๆว่าใครทำอะไรที่ไหนยังไงพอแล้ว แล้วเน้นให้หูเราอะคุ้นเคยนะคะ คุ้นเคยกับสำเนียง คุ้นเคยกับภาษา ฟัง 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 ฟังนะคะ ข้อดีของการฝึกภาษาผ่าน YouTube นะคะ ข้อที่หนึ่งเลย ภาษาที่ใช้ใน YouTube นะคะ เป็นภาษาที่ใช้จริงๆในชีวิตประจำวันนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ฟังในสิ่งที่เราจะได้มีโอกาสได้ใช้ในชีวิตประจำวันแน่ๆนะคะ และข้อที่สองก็คือมันมีเนื้อเรื่องที่น่าสนใจเยอะแยะมากมาย อย่างที่บอกไปมีทั้งเรื่องอาหาร เรื่องการท่องเที่ยว เรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราเลือกฝึกฟังได้ตามที่เราต้องการนะคะ คือพอไปถึงเราฝึกระดับหนึ่งเนี่ย ขวัญว่าสักประมาณ สาม เดือน สี่ เดือนเนี่ย เราจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงของตัวเองแล้วนะคะ แล้วที่เปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดดอีกทีหนึ่งคือประมาณ หก เดือน เราคือเราฝึกอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันนะคะ ประมาณ หก เดือนนะคะ เราจะเริ่มเห็นผลลัพธ์ เราจะเริ่มเห็นความมหัศจรรย์ของสมองเรานะคะ ที่เราฟัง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 ไปบ่อยๆนะคะ แล้ววันนั้นเพื่อนๆจะรู้เองนะคะ ให้ไปถึงจุดนั้นให้ได้นะคะ ขวัญจำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยตัวเองกำลังนั่งแต่งหน้าอยู่ แล้วก็น่าจะเปิดวิทยุเอ่อช่องช่องฟองซังโฟมั้งถ้าจำไม่ผิดนะคะ แล้วระหว่างนั้นแต่งหน้าไปแล้วก็แบบอยู่ๆก็ยูเรกากับตัวเองขึ้นมาว่า เฮ้ยฟังออกได้ไง <laughs> คือเราเคยฟังไม่ออกมา แล้วอยู่เราฟังออกเราก็งงตัวเอง เอาจริงๆอาจจะฟังออกมานานแล้วก็ได้ แต่ว่าเราไม่ได้สังเกตตัวเอง เพราะว่าเราฝึกเหมือนไม่ได้ฝึกอะค่ะ คือฝึกแบบสนุกสนุก ฟังไปเรื่อยๆ ฟังฟังฟังแล้วก็ฟัง แล้ววันหนึ่งพอมันฟังออก มันก็คือมันก็ฟังออกเอง โดยที่เราก็ไม่รู้ตัว มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ แล้วเทคนิคเนี้ยเป็นเทคนิคของคนที่เขาแบบ พูดภาษาหลาย ๆ ภาษาได้นะคะ เขาฝึกด้วยเทคนิคนี้มาแบบหลายคนมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นมันมีคนที่เขาทำได้มาแล้วรวมถึงขวัญซึ่งคือขวัญไม่ได้ genius ด้านภาษาเลยนะคะมาจากการแบบฝึกฝนทั้งนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นขวัญทำได้ขวัญก็เชื่อว่าเพื่อนๆทำได้เหมือนกันนะคะ ไปลองฝึกกันดูแล้วได้ผลลัพธ์ยังไงนะคะ กลับมาบอกกันได้ หรือใครมีเทคนิคอื่นๆนะคะ ก็แชร์กันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีฝึกภาษาฝรั่งเศสด้วยความสนุกสนานนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ Au revoir.